เพื่อความเป็นโสดาบัน คือเพื่อการบรรลุ อย่างน้อยวันนี้คือได้สดับ การได้สดับนิยมขยับชั้นนะ ขยับชั้นจากปุถุชนที่ไม่ได้สดับขึ้นมาเป็นปุถุชนผู้ได้สดับละ วันใดวันหนึ่งก็ตามถ้าโยมทำสมาธิได้ ยังฝึกนั่งรู้ลมหายใจเข้าออก ได้สมาธิได้คุ้นเคยพอใจเสพคบมากนะ ไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละไม่เสื่อมตอนตาย โยมจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคล และเมื่อกายแตกทำลายในเทวดาโยมจะปรินิพพาน นะ นี่ เริ่มรอดแล้วหนึ่ง และถ้าโยมฟังวันนี้เข้าใจ แล้ว เอาซีดีที่แจกเนี่ยซึ่งเป็นซีดีพุทธวจนะเนี่ยไปฟัง ฟังเนืองเนือง ฟังเนืองเนืองอันที่หนึ่ง ฟังมากๆเริ่ม พูดตามได้ เริ่มคล่องปากเหมือนโยมฟังเพลงชาติไทยเรื่อยๆฟังไปฟังไป โยมก็เริ่มร้องเพลงชาติไทยได้ ร้องตามได้ พูดตามได้ เริ่มร้องตามได้โยมเริ่มขึ้นใจ นึกในใจนึกได้ โยมฟังเพลงอะไรนานๆโยมเดินไปไหนมาไหนโยมก็นึกเพลงมันก็นึกขึ้นมาในใจ ขึ้นใจ <coughs> ท่องสุดคูณเคยท่องกันไหม เคยให้ท่องตอนนี้ท่องได้ไหม นะ ก็ยังพอได้นะแม่สองได้ไหมอ่าแม่สองได้ <laughs> นะอ่า เนี่ยขึ้นใจอันนี้ก็ท่องจนขึ้นใจเลย นะ แล้วแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ คือทำความเข้าใจ โยมท่องแม่สองเนี่ยสองบวกสองเป็นสี่โยมชัดไหม ชัดหนึ่งสองสามสี่เออใช่สี่ว่ะ นะสองสามหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโยมทำความเข้าใจ ในสิ่งที่ตัวเองท่องถูกต้องไหม เราเข้าใจในสิ่งที่เราท่อง เรียกแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ นะ ฟังเนืองเนืองแต่ฟังคำตถาคตเปลี่ยนจากสุดคูณมาเป็นคำตถาคต ฟังคำพระองค์เนืองเนืองจนคล่องปาก ขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ พระพุทธเจ้า รับรองว่าถึงแม้เธอจะมีสติหลงลืมทำกาละ ขาดสติเวลาตาย นั่งเครื่องบินไประเบิดเปี้ยงตายไป นั่งรถไปชนเปี้ยงเอาตายไปลืมข้ามถนนรถชนเปี้ยงตาย ตั้งสติไม่ทัน ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดา และในภพเทวดานั้น เขาจะบรรลุธรรม เขาจะบรรลุ